สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ในสายตาของผู้ชายมองว่าผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ไม่ยอมเปิดปากพูดตรงๆแต่หารู้ไหมว่าตัวผู้ชายเองนั้นก็ไม่ได้น้อยไปกว่าผู้หญิงสักนิดเลยนะครับเพราะบางทีการแสดงท่าทีหรือให้ความหวังต่างๆของหนุ่มๆก็ทำให้ผู้หญิงมโนไปไกลได้เหมือนกันแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเราคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้พฤติกรรมเหล่านี้ของผู้ชายมาทำร้ายเรานะครับและวันนี้ Nakashima Mark Channel จะมาเตือนให้ระวังตัวกันหากหนุ่มข้างกายของคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็ฟันธงได้เลยนะครับว่าเขาไม่ได้ปลื้มคุณแล้วนะครับนาย เลิกมโนได้แล้ว6สัญญาณบอกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 เขาไม่โทรหาคุณหากชายหนุ่มคนนั้นทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้กับคุณบอกเลยว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเพราะเขาจะนั่งรอและปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขาต่างหากเพราะฉะนั้นคุณควรเป็นฝ่ายทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้เขาและให้เขาวิ่งไล่ตามคุณน่าจะดีกว่านะครับ 2. เขาไม่มีคำถามใดๆผู้ชายที่ต้องการทำความรู้จักกับคุณเขาจะหมั่นป้อนคำถามสำคัญเพื่อดูว่าพวกคุณจะเข้ากันได้ไหมส่วนผู้ชายที่สนใจแค่ช่วงเวลานี้ก็จะถามแค่คำถามที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับ 3. ความต้องการของคุณไม่มีค่าทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับเขาและความต้องการของคุณก็ไม่มีเหตุผลมากพอที่จะต้องใส่ใจอันที่จริงความต้องการของคุณก็มีความสำคัญพอๆกับของเขานั่นแหละแต่ถ้าเขาสนใจแต่ตัวเองก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนะครับ 4. เขามักจะทำตัวยุ่งอยู่เสมอถ้าผู้ชายอยากใช้เวลาอยู่กับคุณคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เขาจะทำนะครับอาจจะดูราวกับว่าคุณต้องเป็นฝ่ายนั่งรอให้เขาโทรหาและเมื่อเขาต้องการพบคุณคุณก็ควรรีบฉวยโอกาสนั้นไว้อย่างไรก็ตามคุณควรใส่ใจกับปฏิกิริยาของเขาเมื่อคุณเชื้อเชิญให้เขาออกมาพบคุณหากเขาทำท่าลังเลก็อย่าไปสนใจเขาเลยนะครับ 5. เขาพูดถึงผู้หญิงคนอื่นถ้าผู้ชายคนที่สนใจคุณเขาจะไม่พูดถึงบุคคลอื่นแต่ถ้าเขาถามก็อาจจะหมายความได้ว่าเขาอาจจะอยากรู้ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเขาพูดถึงผู้หญิงคนอื่นอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเขายังพูดอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้ว่าเขาสนใจคนอื่นมากกว่าคุณและมองคุณเป็นแค่เพื่อนนะครับ 6. เขาไม่สนใจคุณจนรู้สึกได้ขอให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจก็จงถามเขาเขาอาจจะยอมเปิดใจพูดคุยหรือหลีกเลี่ยงมันไปเลยแล้วก็ความรักไม่ควรเกิดขึ้นอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายให้มากกว่าทั้งหมดเนี้ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในกรณีที่ผู้ชายไม่สนใจคุณเขาอาจจะรู้สึกแย่ที่จะบอกความจริงกับคุณและหวังว่าคุณจะเข้าใจเขาอย่างไรก็ตามนะครับคุณควรเรียนรู้สัญญาณบอกเหตุเหล่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงความจริงอันโหดร้ายด้วยนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 6 สัญญานบอกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณแล้ว ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ ส่วนเพื่อนมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีสัญญาณอะไรที่บอกว่าเขาไม่ได้ชอบเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ